ช่องของผมสายด่วนคนของประชาชนเนาะนะครับผมเปิดมาโดนแล้วครับผมเป็นปีบ่มีเวลาเฮ็ดนี่ล่ะว่าแต่มาเริ่มเฮ็ดนะครับผมขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้อง นะครับผมเพื่อร่วมด้วยช่วยกันนำร่วมเพิ่งจะมีเวลาที่สิเฮ็ดนะครับหลายๆเรื่องหลายราวที่มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผมสำหรับ ที่เป็น Top 10 อยู่ตอนนี้ก็คือบอยบอยนะครับผมนะครับบอยบอยนะครับ ไปไสเปิดไปใดนะครับผมไปทางใดก็ช่องใดก็มีแต่บอยกับบอยนะครับมันเป็นจั่งใดก็ล่ะบอยนี่แหมครับ ก็ไปว่าเขานะครับผมนะก็ถนนบ้านผมถนนเมืองไทยนะครับผมถนนบ้านผมเป็นแบบนี้อีหลีนะครับผมนะบ่มีดอกขี้หินแห่คือบ้านหมวดเจ้านั่นนะครับผมเนาะเบิ่งเอาบอยนะครับรับบ่ได้ก็ไปผูกคอซะนะครับผมยากหลายก็ได้นะครับอิหยังก็มีแต่เปิดไปหม้องใดก็ไปเบิ่งสุวรรณภูมิแหน่เปหยัง นะไปเบิ่งของประเทศไทยครับผมในเนื้อที่มันเป็นร้อยเป็นร้อยๆไร่เป็นพันๆไร่ก็ว่าได้ครับผมไปเบิ่งนะครับ ครับเขาบ่คุยดอกครับนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ละปีแต่ละปีนี่โอ๊ย รองรับได้บักเต็มที่อันบัดของบอยนี่เป็นจั่งใดครับของบอยสนามบินประเทศบอยเป็นแบบใดนะครับเป็นแบบใด นะครับผมเป็นแบบใดรองรับอันมีอยู่ครับผมสนามบินอันนี้ยอมรับว่ามีสนามบินอีหลีนะครับผมกลางกรุงพนมเปญเนาะนะประเทศกัมพูชานะครับผมมีสนามบินอีหลีแต่ว่านะครับผมมื้อแรกเปิดอย่างเป็นทางการไปนำเอามวลชนมานะครับผมขึ้นบันไดเลื่อนห่าลางผู้ลางคนขึ้นบันไดเลื่อนก็บ่เป็นบัดขึ้นไปได้ลงก็บ่เป็นก็มีนะผมเบิ่งในคลิปโอ้ไต่หัวไต่หัวบอยบอยนะครับผม นะครับโอ๊ยจักแม่นแต่หัวขวัญเนาะบอยนะครับผมเว้าอิหยังออกมาแต่ละก็คิดเบิ่งแหน่แหมมันเป็นแบบใดอิหยังจั่งใดนะครับผมอันนี้เขายูทูบเบอร์ทุกท่านเขาถ่ายในสถานที่จริงบอยนะครับผมนะเป็นถนนลาดยางนะบ่มีดอกขี้เหี้ยคือบ้านหมวดเจ้านั่นนะครับ น้อยนักน้อยหนาที่สิมีครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อบอยนะมื้ออื่นเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งแถวบ้านผมนี่นะบ้านผมนี่มีแต่ถนนลาดยางเบิดแล้วนะผมบ่มีดอกขี้เหี้ยนั่นบอยนะผมอย่าสะไปตื่นปานนั้นโอ๊ยมันยากมันแค้นนำแต่นำบอยนี่ล่ะ นะผมคันถูกใจนะผมไลฟ์นี้ก็กดไลก์กดแชร์ไปครับผมเนาะนะผม เบิ่งแล้วนะมัน อดบ่ได้อดอยากหัวขวนบ่ได้นะครับผมอันใดที่บ่เป็นตาเว้าก็เว้าไปตะพึดตะพือเนาะบอยเนาะบอยนะครับผมมาเบิ่งถนนบ้านตุข่อยแหน่ บอยมาเบิ่งถนนบ้านข่อยแหน่นะครับข่อยอยากหัว อันบ้านหมวดเจ้านี่ขี้เหี้ยไงง่องของข่อยนี่บ่มีดอกบ้านตุข่อยเดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิไปถ่ายให้เบิ่งแล้วข่อยนั่งไลฟ์สดถนนลาดยางให้เจ้าเบิ่งดูเจ้าอย่าเผอิญมาเห็นซองข่อยเด้อนะมันด่ามาในซองข่อยโลดเด้อบอยมาด่ามาในซองข่อยโลดข่อยอยากเจอคือกันล่ะเดี๋ยวเบิ่งนี่ข่อยเบิ่งเปิดไปเบิ่งคลิปใดมีแต่เจ้าอวดอ้างอวดอ้างคันว่าแม่นคันแม่นพระสงฆ์องค์เจ้าเขาก็ว่ามันอุตริอุตริละนะครับผมนะมันมีจริงนะผมบ่เถียงสนามบินบ้านหมวดเจ้ามีจริงแต่เจ้ามาเบิ่งสนามบินบ้านหมวดข่อยอยู่ นะมาเบิ่งสุวรรณภูมิเอาง่ายๆซะมาเบิ่งนี่เอาง่ายๆบ้านตู้ข่อยขอนแก่นนี่มาเบิ่งใหญ่กว่าบ้านเจ้าอีกมาเบิ่งสนามบินขอนแก่นตู้ข่อยเด้อนะครับผมอันนี้บ่ได้นั่นเด้อมาเบิ่งสนามบินขอนแก่นใหญ่กว่ากัมพูชาของหมวดเจ้าอีกนักท่องเที่ยวลังไปเบิ่งเด้อมองจอดรถนี่โอ้ย38ชั้นพุ่นไปเบิ่งรถบอยนะบอยไปเบิ่งที่จอดไหลไปไหนรถมีเป็นพันๆคันบ่ไปจอดได้เลยนะเบิ่งสนามบินบ้านตู้ข่อยนี่บ่ต้องไปเบิ่งสุวรรณภูมิก็ได้สุวรรณภูมินั้นใหญ่โพดบอยต้องตื่นนะเนื้อที่เป็นพันๆไร่พุ่นล่ะ โอ้ยคนละเงืดไหลเปิดไปพ่อมองใดกับพ่อตาบอยบอยบอยอยู่หั่นน่ะโอ้ยบอยนี่มันมีดีมองใดข่อยอยากถามบอยนี่มีดีมองใด ให้ข่อยถามซะเถอะ อันมาอวดอ้างอวดอุตริอยู่นี่มันบ้านตุข่อยบ้านเจ้ามีบ้านตุข่อยก็มีคือกันเฮงมันโอ้ยข่อยอยากหัว บ้านตุข่อยนี่มีทุกอย่าง มีทุกอย่างเด้บอยมาเบิ่งเอาโลดบ่อวดอ้างพร้อมแล้วมีอันเขาถ่ายไอ้ที่เขาถ่ายน่ะมันล้วนแต่ของจริงบอยมีล้วนแต่ของจริง บ่มีดอกของเทียมนั่นบอย เนาะประเทศตุข่อยนี่บ่มีดอกของ ปลอมมีแต่ของแท้ทั้งนั้นขี้เหียไงงองบ่มีคือบ้านเจ้าดอก บ้านตุข่อยนี่น้อยนักน้อยนะที่พ่อขี้เหียพ่อขี้เหียคือทางไปหน้าเด้อขนาดทางไปหน้ายังเป็นลาดยางพี่น้องเดี๋ยวเนี่ย มาเบิ่งเอามื่นตาเบิ่งเนี่ยบอยก่อนสิเว้าหยังนั่น แล้วเขาถ่ายนี่ยูทูบเบอร์หลายๆท่านเขาถ่ายในช่องของเขาน่ะเขาถ่ายอันถนนลาดยางเจ้ามาอวดอ้างนะทางลาดยางถนนคอนกรีตบ่แม่นขี้เหียไงง่องคือบดเจ้าบ้านหมดเจ้านั่นน่ะ ข่อยตู้ข่อยถ่ายเอาวิวธรรมชาติบ่แม่นมาถ่ายเอาอวดอ้างอวดอุตริอวดอ้างหยังมันก็มีอีหลี มาเบิ่งเด้อบอยว่างๆมาเบิ่งนะมาเบิ่งนะเดี๋ยวนี้เขาทันไหมแล้วบอยเขาทันไหมแล้วบ่แม่นว่าอันกะโหลกกะลาปลากระป๋องคือบอย อยู่อัน บ้านบอยนั่น อันนี้นิดน้อยๆก็มาอวดอ้างเนี่ยของกูมีอย่างนี้ไม่ใช้ของไทยนู่นนี่นั่นกูก็เห็นว่ามันอันข่อยก็เห็นว่ามันหมดเจ้าใส่ของไทยคือเก่าละบอยนะอย่าไปโบ้นะผมเดี๋ยวนี้ครับข่าวล่าสุดนี่ค่าแรงนะผมเศรษฐกิจตกต่ำเป็นจังไดบอย เป็นไดบอยเบิ่งในเปียงแหกตาเบิ่งในเปียงบอย มื่นตาเบิ่งในเปียงบอย นะครับ ในบ้านหมวดเจ้าเอาให้มันรอดนะบ่อย่าไปด่ามาฟ้องนั่นฟ้องนี่อย่าไปด่ามาโอ้ข่อยละอดบ่ได้นี่อันนี้ข่อยยูทูบเบอร์ใหม่เด้อนี่ข่อยบ่ทันได้ผ่านการสร้างอะไรข่อยบ่ทันผ่านอิหยังจักอย่างข่อยออกมาไลฟ์สดเนี่ยข่อยเหลียวเห็นเจ้านี่ข่อยละคันเขียวคันเขียวข่อยเบิ่งมานึงหั่นข่อยก็เบิ่งมาแล้วข่อยมาขึ้นไลฟ์สดข่อยอดบ่ได้ข่อยแล้วมาขึ้นไลฟ์สดต่อไปข่อยสิมาขึ้นไลฟ์สดว่าเจ้าซุมื้อเลยบอย เนาะเจ้าสิแบนซ่องข่อยก็มาแบนรอดข่อยท้าคือกัน นะข่อยท้าคือกันบอยอัน อิหยังล่ะ อันเดียวนี่ <coughs> เจ้าว่าประเทศหมดเจ้าดีประเทศหมดเจ้านู่นนี่นั่นเจ้าไปเบิ่งข่าวไปบ่อยเบิ่งข่าวไปเบิ่งข่าวบทเจ้าไปแรงงานหมดเจ้าประท้วงเดี๋ยวนี้ว่าบ่อยแล้วว่ามันเป็นบักเครื่องหมื่นผลตัวประท้วงกันนะไป โอ้ยบอยเอ้ยบอยข่อยละงึดเจ้าได้บอยข่อยงึดเจ้าอีหลีข่อยงึดอยู่ เนาะงึดเจ้าอยู่บ่อยข่อยงึดอยู่โอ้มันหยังเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อกำลังได้ที นะครับกำลังได้ที บอยเอ้ยบอยกำลังได้ทีเลย นะแป๊บหนึ่งเด้อครับผมทุกคนและแป๊บหนึ่ง กำลังได้ทีเลยบอยกำลังได้ทีเลย มาเด้อครับมาครับผมมาเนาะนะครับผมนะครับ ผมเบิ่งมาลังหันผมเลยอดบ่ได้นะผมก็เลยมาขึ้นไลฟ์สดนะผมก็เขาจะเปิดซองใหม่ผู้ติดตามของท่านหลายครับผมแค่ 6-7 พันคนเนาะนะผมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งของสายด่วนคนของประชาชนคนเพื่อประชาชนเลยครับพี่น้องผมอดบ่ได้ผมก็เลยว่า ขึ้นไลฟ์สดจากข้าวอนาตาเก่าผมนี่ก็บ่ ปานใดเพราะผมบ่มีเวลาว่างแต่ผมอยากผ่านอยู่นะทุกคนแต่ผมก็ อยากเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเขาถ่ายถนนบ้านเขาน่ะ แม่นแล้วบ้านเจ้าของบ่มี ก็เลยอิจฉาเขาบอยอิจฉาคนไทยพี่น้องบอยอิจฉาคนไทยคนไทย ขี่อันถ่ายถนน นะถ่ายถนน ซื่อๆเนี่ยนะครับผม ซักดินซักง้อขึ้นรถพี่น้องศูนย์ขึ้นกับหมองรถบอยศูนย์บ่น่ะบอยเอาถนนบ้านเจ้าของเป็นขี้แห่มาอ้างใส่กันนี่บ้านข่อยก็มีแบบนี้คือกันพวกล่ะเพิ่นว่านั่นอ้างเด้บัดนี้มันเป็นจังไดบอยเนาะมันเป็นจังไดคัน อันท่านบ่ได้ เหยียดบ่ได้เบียดบ่ได้หยังนี่นอนบ่หลับติบอย เจ้าเป็นยูทูบเบอร์คนฮู้จักหลายเจ้ายังเพราะเป็นคนนิสัยแบบนั้นบอยข่อยถามแหน่ ข่อยถามแหน่ข่อยถามจากใจข่อยบอยเจ้าเขาลงหยังนี่นะครับยูทูบเบอร์คนไทยลงหยังนี่บอยเขามาเหยียดตลอดนะครับบอยเขามาถามตลอดเขามาแทรกแซงตลอดนะบ้านข่อยก็มีนั่นนะทำไมต้องไปถ่ายบ้านอื่นก็บ่ได้ถ่ายบ้านอื่นก็ถ่ายสนามบินเขาก็ถ่ายบ้านเจ้าของนี่แหละ ก็ถ่ายเมืองไทยคักๆนี่แหละครับผมก็ถ่ายของสนามบินสุวรรณภูมิคักเคยไปเบิ่งจักตัวข่อยเนี่ยหลายคักนะผมบินระหว่างประเทศบินทั่วโลกนะผมสนามบินสุวรรณภูมิเนื้อที่เป็นพันๆไร่พุ่นละบอยนะมองจอดรถบินสุวรรณภูมิผมเหรอว่ามันของเจ้าอันเปรียบเทียบกับอันสนามบินหมดเจ้าผมเหรอว่ามันน้อยก็จังหวัดที่ผมอยู่อีกเนาะบอย นะเบิ่งเอาบอยเอ้ยบอยระวังเครื่องมือวังหันล่าสุดนั่นวัง2 ชั่วโมงที่แล้วนี่เขาออกข่าวนั่นว่าประท้วงนะผมประท้วงยิ่งใหญ่ประท้วงกันใหญ่โตโหฬารเลยประท้วงเรื่องการแรงงานนะครับเขมรอัน กัมพูชาอดนะครับผมครับข้ามที่ข้ามมาไทยก็บ่ได้ครับสั่งปิดด่านเขาส่งกลับเบิด นะครับอันนี้ผมบ่ได้ว่าได้ครับผมผู้ดีก็ดี นะครับเขามาเฮ็ดงานในประเทศไทยผู้ดีก็ดีผู้บ่ดีก็ดี บ่ดีก็มีนะครับผมบ่ได้ว่าคนดีก็ดีไปนั่งตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดงานในการโอ้ยน้องหือหมาเมีย เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงแป๊บนึงครับ รถเข้ามา รถเข้ามานะครับผม รถเข้ามา ช่วงเปลี่ยนเวรพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่สำนักงานกำลังสิเปลี่ยนเวรเนาะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ฟังไว้เด้อบอย บอย ฟังไว้เด้อนะครับ นี่แหละ เห็นเปิดไปช่องยูทูบช่องใดนี่ เจอแต่บอย ถ่ายแค่นี้ เขาถ่ายนี่ เจ้าของล่ะสิเป็นดิ้นล้มดิ้นตุยอยู่ โอ้ย แม่นแล้วบ้านเจ้าบ่มีคือตุข่อย ขอโทษขออภัยครับผม โอ้ย กำลังต่อเนื่องครับพี่น้อง กำลังต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับผม ต่อเนื่องครับผม มีสายเข้าก็เลยต้องขอโทษขออภัยครับผมเนาะ นะครับผมที่มีสายเข้ามารบกวนช่วงเวลาไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่แหละ ต่อครับ ต่อครับผม ต่อนะครับผม ผู้ใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจนะครับผม ยูทูบเบอร์ใหม่อย่างผมนะครับ ช่องใหม่นะครับ ยังมีผู้ติดตามน้อยเนาะ อยู่เงินนำบอยอยู่นะครับผม วนคือเก่านี่แหละครับผม อันเซ็งแฮงกับบอยนี่ อยากฮู้อยู่ว่าบอยเป็นหยังกับคนไทยนะ ผมถามแหน่บอยนะ ผมเป็นหยังคือคนกับคนไทยซั่นเด้ คนไทยไปเฮ็ดหยังให้บอยซั่นเด้เนาะ บอยจั่งให้เคียดแค้นปานนี้นะ ผมอยากฮู้คือกันนะครับ งึดหลาย งึดคัก งึดสมองบอยอยู่เนาะ งึดสมองบอย บอยเป็นหยัง อันเป็นหยังคือคนไทยไปเฮ็ดหยังให้บอยช้ำใจซั่นเด้นะครับ งึดสมองนะครับ คันว่าสนามบินเพิ่นก็อวดเอาอยู่ว่าซั่น อวดอ้างอยู่ว่าซั่น ภาษาสร้างบ่ทันได้แล้วอยู่นะครับ ไปเบิ่งสนามบินในเมืองไทยเนี่ย ไปหยังเขาสร้างแล้วแล้วนั่นนะ เนื้อที่ 1,000 กว่าไร่พุ้นบอย ไปเบิ่งแหน่บอยเอ้ย บอย ไปเบิ่งแหน่เนาะ ก่อนสิเว้าอิหยังขึ้นมานะครับผม นะครับ หลายๆคู่หลายคนผมเชื่อได้เลยว่านะครับ ยูทูบเบอร์หนึ่งมีแต่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมา สร้างกระแสขึ้นมาครับ ที่ฉุดดึงตัวเจ้าของเป็นไอดอลนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้นู่นนี่นั่นนะครับผม บอยนะครับผม การสลายคนเลยบอยนะ ผมถามเลยบอยนะครับ เรื่องถนนคือกันเด้อบอยเด้อนะครับ ถนนนี่นะครับ เป็นหยังพวกผมถ่ายลงไปนี่นะครับ ถ่ายคลิปลงไป ผมเอาวิวธรรมชาติ ผมบ่ได้มาเอาวิวดราม่าบอย แต่เผอิญบ้านผมน่ะมันเป็นถนนแบบนี้อีหลี แล้วบ้านบอยเนี่ยมีถนนแบบนี้บ่ คอนกรีตเด้บอย คอนกรีตก็มีนะผม บ้านผมนี่มีทั้งคอนกรีต มีทั้งทางไปนาผมนี่นะ ผมทางไปนา ดราม่าปานนั้นนะ มันบ่แม่นแนวเด้อบอยเด้อ บอกไว้ก่อนนะ บอกไว้เลยนะครับ เปิดไปช่องใดช่องใดก็เห็นมีแต่บอยกับบอยนี่ล่ะ งึดหลาย ข่อยงึดอยู่งึดคักนะไปเอาเวลานั่นไปซอยประชาชนเจ้าของหั่นบอยนะไปซอยประชาใดก็มีแต่บอยกับบอยอยู่นี่ข้อยละงึดตัวละข้อยคันแข้วข้อยอดบ่ได้ข้อยก็ออกมาไลฟ์สดซะแล้ว มันเป็นจั่งใดก็บอยมันปานนั้นติอวดอ้างปานนั้นติบอยเนาะอวดอ้างปานนั้นติคันว่าใช้รถนี่ก็ใช้รถหรูแม่นแล้วเจ้าของไปถ่ายรถผู้อื่นมาคันหรูของแท้เขาบ่อวดอ้างดอกครับเพราะผ้าเคยเห็นบ่บอยผ้าขี้ริ้วห่อทองนั่นบอย เคยเห็นบ่ นั่นเคยเห็นบ่บอยผ้าขี้ริ้วห่อทองนั่นบอยเคยเห็นบ่ บ่ต้องเอาหยังหลายบ่ต้องเอาหยังมากมายดอกบอยผ้าขี้ริ้วห่อทองเคยได้ยินบ่ เขาบ่อวดอ้างซ้ำบอยบ่ได้ใช้รถหรูบ่ได้หยังซ้ำแต่ไปเบิ่งแหน่เขามีเงินเก็บในธนาคารบัญชีธนาคารหลาย ร้อยล้านปานใดบอยนั่นคือบ่อวดอ้างเขาบ่อวดอ้างดอกนั่น เจ้าของนั่นโอ้นะบอยนะ อย่า ไปสร้างกระแสปานนั้นบอยนะเจ้าของนั่นดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วอย่าไปสร้างกระแสอย่าไปพาดพิงถึงคนไทย บอยเขาลงหยังก็เบิ่งมีหน้าที่เบิ่งก็เบิ่งไปคันบ่มักก็บ่มักก็ปัดหนีไปตัวบอยมันปัญญาอ่อนแท้ คันเขาลงอีหยังบอยนี่เห็นได้ว่าใจขึ้นฮึบๆๆๆมันเป็นจั่งใดกว่าล่ะบอยนั่นน่ะ มันเป็นจั่งใด นะ มันสิซักดิ้นซักงอลงติบอยหรือจั่งใด ข้อยงึดนำบอยอยู่เด้ อยากรู้ อันบอยข้อยถามแหน่ คันหมดข้อยลงอิหยังไปนี่ <coughs> ก็ว่าหมดข้อยอวดอ้างจั่งซั้นจั่งซี้มันก็มีอีหลี บ่ได้เอาภาพ AI บ่ได้ภาพหยังซ้ำเอาภาพสดๆภาพสถานการณ์จริงที่ลงจากบ้านตุข่อยมีแบบนี้อีหลีประเทศตุข่อยมีแบบนี้ มันก็มีอีหลีนะครับ เปรียบเทียบกับสนามบินหมวดเจ้านั่นบ่เท่อสนามบินจังหวัดตุข่อยอยู่ซ้ำอย่าให้ข่อยเว้าหลายเลยเถาะ อย่าให้ข่อยเว้าหยามหลาย แต่ซังบอยข่อยซังข่อยเว้าซื่อซะมื้อใดก็มีแต่บอยมื้อใดก็มีแต่บอยโอ้ย โอ้ย เว้าข่อยเว้ามีเว้าว่าจั่งใดล่ะหึมาจักคำสิ อันเคล็ดลับวิชาใดไปแต่นำเจ้าล่ะ มันอยู่ซื่อๆในเปียงบอยอันดังแล้วก็เฮ็ดมีหน้าที่เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดของเจ้าของไป โลกลงแล้วมีคนเบิ่งหลายจั่งซั้นจั่งซี้บอยอย่าสร้างสถานการณ์บอยขอร้อง คันแม่นดีจริงเนี่ยสร้างคอนเทนต์เจ้าของลงไปโลดนั่นน่ะจากน้องดันให้ข้อยผ่านนำแหน่ข้อยสิไปสู้กับบอยว่า เว้าซื่อๆซะ มาปะทะฝีปากกับข้อยโลดบอย เดี๋ยวนี้ เนาะข้อยคันแข้วข้อยฝนแข้วมาโดนแล้วบอยข้อยเปิดไปช่องใดข้อยก็พ้อแต่บอยแต่บอยอยู่เนี่ย เนาะมื้อนี้ผมบ่มีเวลาหลายเดี๋ยวเอาแค่20นาทีก่อนนะเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาไลฟ์สดเต็มๆมื้อเดี๋ยวมื้ออื่นวันอาทิตย์นะเดี๋ยวผมสิมานั่งสดอยู่นี่นั่งไลฟ์สดอยู่นี่แล้วผมสิพาไปเบิ่งถนนเด้อบอยเด้อ มาเบิ่งถนนบ้านข่อยนาข่อยนี่ทางไปนาตัวข่อยนี่คอนกรีตบอย คอนกรีตนี่ทางอันไปขนาดไปนายังมีลาดยางบอยล่าสุดนี่7-8เส้นลาดมาใหม่นี่ โอ้บอยทางบ้านข่อยนี่พัฒนาหลายบอย เบิ่งเอาเด้อคันบอยผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับอย่าด่ามาเด้อบอยเด้อนะพุ่งไปเอาเงาต่ำๆก็ได้เด้อ นะครับเสียกเส้นหนึ่งย่างไปเลยบอย ย่างไป นะเสือกเส้นหนึ่งบ่มีผู้ใดว่าเลยบอยคันเหลือใจหลายพุ่น ต้นไม้บ่อึดบ่อยากบอยข้างเฮียนล่ะข้างเฮียนเจ้าของนำเลยครับเสือกเส้นเดียวบอย เดี๋ยวข่อยสิอดสมอดสาข้ามไปเก็บให้ดอกบอย เนาะ เว้าก็เว้าซะต่อโอ้ยคันเขียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนครับผมเดี๋ยวไว้พ้อกันพรุ่งนี้เด้อนะมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นน่าจะเป็นประมาณ4โมงถ้าบ่ติดภารกิจถ้าบ่มีออกเคสออกหยังเดี๋ยวผมมาเว้าสู่ฟังบ่จบเรื่องบอยนี่ผมบ่จบแท้แน่นอนนะครับผมไว้ ถ้าติดตามเลยครับผมบ่จบนะเดี๋ยวผมไปหา หลักฐานหานู่นหานี่มาเว้าสู่ฟังก่อนนะเดี๋ยวผมไปนั่งเบิ่งก่อนแล้วเก็บสคริปต์มาจดเป็นสคริปต์มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าบอยดราม่าอีหยังแหน่นะครับผมดราม่าให้คนไทยอีหยังแหน่นะครับเดี๋ยวผมสิเก็บมาให้ฟังมื้อนี้นะครับขอกล่าวคำว่านะครับผมสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับผมมากดไลค์กดแชร์ถึงนี้จะมี1ไลค์ถึงจะมีผู้รับชมน้อยนิดผมก็ไม่ได้ว่าอะไรถือว่าผมกำลังใจที่ผมสร้างขึ้นมาเองและเริ่มจากวินาทีนี้เป็นต้นไปผมจะร่วมเดินทางไปกับพวกท่านเนาะกับในช่องทางที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้ว ผมยังไม่ผ่านมาอุ้มมาสู้ผมในเด้อให้ผมได้ผ่านไปน้ำเนียเพื่อได้สร้างรายได้เพื่อหาแรงจุนเจือครอบครัวนะครับผมงานหลักเราก็มีงานรองเราก็ต้องทำนะครับผมอันใดสู้ได้เราก็สู้กันไปอันใดที่ หนักเอาเบาสู้นะครับผมในแนวใดที่เฮาที่สบายนะครับผมเฮาก็เฮ็ดไปก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาให้กำลังแรงใจเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผมไม่บอกเวลาแต่เห็นหน้าผมขึ้นหน้าฟีดก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้แน่ให้ผมได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะครับ 4,000 ชั่วโมงให้ผมได้ผ่านในเร็ววันเนาะขอขอบคุณมากๆวันนี้เดี๋ยวขอลำลาไปก่อนตูนห่านตูนเวทีอำลาพาจากพี่น้องไปสะก่อนครับผมเลี้ยวเบิ่งเวลาเบิดเวลาบ่อยากไกลจากหนาเวลาหังมาไลบ่อยากไกลจากพี่จากน้องเวลาหังด่วนมาด่วนทีนี้ช่วงต่อไลฟ์สดไว้คอยติดตามกันว่าเรื่องบอยจะไปถึงไหนนะครับ ฟังไว้เด้อบอยเด้อส่งท้ายก่อนตูนห่านตูนเวทีอำลาพาจากพี่น้อง บอยถนนบ้านข่อยเป็นลาดยางอีหลีเป็นแบบนี้อีหลีเด้อบอยเด้อนะบ่มีดอกขี้แงไงง่องคือบ้านหมดเจ้า จำแล้วฝากไว้ให้คิดเด้อบอยเด้อสวัสดีครับ